เออเขียวดีนะเนี่ยแปลงเนี้ย
อืม
ไม่รู้เขาใช้ปุ๋ยหรือยัง
ดู ค่ะ
เดี๋ยว
ดูดูเขียวกว่ากว่าแปลงอื่นเนาะหัวหน้าเนาะ
เอออ้าวสวัสดีค่ะ
ลง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
ถอนหญ้าอยู่ครับ
อ๋อนี่เข้าได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
เข้ายี่สิบวันพอดียังไม่ได้หว่าน
โอ้ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเอ๊ะทำไมมันเขียวจังเลยอะ ยังไม่หว่านปุ๋ยเลยเหรอ
อันนี้มันหมักฟาง
โอ้หมักฟาง
อ๋อลุงมีการหมักฟาง
ครับไม่ได้จุดไม่ไม่ได้จุด
ไม่ได้เผานะครับ
ไม่ได้เผาไม่ได้
อ๋อแล้วมันดีกว่าที่เคยทำปกติไหม
ผมว่าเขียวกว่านะ
เขียวกว่าเหรอ
อ๋อเขียวกว่า
ประหยัดปุ๋ยกว่า
ประหยัดปุ๋ยกว่าด้วยแล้วใช้ปุ๋ยเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
ที่สี่ไร่ใช้ไปแปดลูก
โอ
โอ้ประหยัด้มากสิบสี่ไร่ใช้ปุ๋ยแปดลูก
แล้วแล้วปกติตอนที่ยังไม่ได้ทำแบบนี้อ่ะ
ตกไร่ละลูก
ไร่ละลูกโอ้ลดไป
อ๋อไร่ละลูก
สี่ไร่สิบสี่ลูกเลย
ครึ่งครึ่งเหมือนกันเนาะ
หายไปครึ่งนึง
ครับ
เลย
แต่เวลาก็จะเย่นไปสักสิบวัน
อ่าค่ะช่วงหมักใช่ไหมคะ
อ๋อช้าหน่อย
ช่วงหมักสิบวัน
อ๋อ
แต่ก็ทันอยู่มั้งรอบนี้
ทันทัน
อืม
ปีสองรอบก็พอแล้วสามรอบก็ รอบหนาวก็เจ๊งถ้าเกี่ยวแล้วปุ๊บใช่ไหม
อ่า
เราก็เอาน้ำเข้าถ้ามีเป็ดเลี้ยง
อืม
เราเอาน้ำเข้าให้ลึกที่สุดอะให้สูงที่สุดอะ
อืม
มีเป็ดเลี้ยงเราก็ให้เป็ดลุยเลย
อืม
พอช่วงเป็ดเลี้ยงสักเจ็ดวันฟางมันก็มับลงลงน้ำหมดแหละ
อ๋อเป็ดมันมันเหยียบฟางเนาะ
แล้วครับ เหยียบฟางเอาให้มับแล้วเราก็ทิ้งไว้สักครึ่งเดือน
อืม ประมาณครึ่งเดือน
หรือสิบวันอะไรอะสิบวันก็ได้ถ้าไว้หน่อยก็สิบวัน แล้วก็เอารถลงตีเลย
อืม
ตีแล้วหมักอีกสัก
อืม
หน่อยสักอาทิตย์ก็ได้ถ้าไวๆ
ได้ใส่จุลินทรีย์อะไรช่วยไหม
ที่นี่ไม่ได้ใส่นะเพราะเราทิ้งนานแต่ถ้าเรา
อ๋อ
คิดว่าเราจะเอาไวอ่ะ จุลินทรีย์ก็ช่วยเร่งหน่อย
ช่วยย่อยสลาย
อ่า
ช่วยช่วยย่อย
ข้าวก็เขียวนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
ยังครับผมเพราะรอบรอบรอบใส่ปุ๋ยก็สักยี่สิบวัน
อืม
ข้าว ดูมันมันมันโตปีนี้มันโต
อืม ขอบคุณนะคะอย่าลืมไปขึ้นทะเบียนนะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ